เปิดคลิปก็จะมึนๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเพิ่งตื่นนอน เอาใหม่ <laughs> Hi สวัสดีตอนเช้าค่ะ วันนี้ เรา จะพาทุกคนไปเดินตลาดสดเช้า ในตัวเมืองบุรีรัมย์กัน เนื่องจากวันนี้ไม่มีอะไรกินนะคะ เรารู้สึกว่า อุ๊ย เราต้องไปหา inspiration ในการกิน เนื่องจากเราผอมมากเกินไปแล้ว ดังนั้น วันนี้ตัดสินใจว่าในตลาดนี้จะมีของกินอะไรบ้างตอนเช้า โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน
ก่อนจะออกจากบ้านนะคะ สภาพอากาศก่อนออกจากบ้านคือเหมือนฝนจะตกเลย แต่ว่ายังไงเราก็ต้องไป เพราะว่าเราได้รับ mission จากคุณยายแล้ว คุณยายอยากได้ก๊อกน้ำ ดังนั้นเราต้องไป ไปกันค่ะ
ถึงแล้วทุกคน เรามาถึงตอน9:10 นาทีแต่ว่านะ ตลาดก็ยัง คนเยอะอยู่ ตลาดยังไม่วาย ตอนนี้เราอยู่ตรง ไหนสักที่หนึ่ง
ที่นี่คือตลาดสดตอนเช้าในตัวเมืองจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ปกติถ้าเรามาเช้ากว่านี้รถจะติดมากตรงนี้ แต่ว่าพอดีว่ามาสาย <laughs> ก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราที่รถไม่เยอะนะ โอเค เข้าไปข้างในกัน ข้ามถนนไปกันจ้า เดินชิวๆไปเลย เพราะว่ารถไม่ติด แล้วเสียงรบกวนก็คือเยอะมาก ดังนั้นเราจึง เลือกที่จะพากย์เสียงเอาดีกว่านะคะ ด้านหน้านี้ก็คือไม่รู้จะอธิบายอะไรเลย เพราะว่า ทุกอย่าง <laughs> เรียงรวมกันหมดเลย <laughs> มันไม่แบ่งเป็นโซน แต่ก็คือของกินของเล่น หรือว่าของที่แบบ ขายสำหรับร้านของชำร่วยเนี่ยเยอะมาก แถวติดริมถนนด้านหน้านะคะ ซึ่งตอนนี้ภารกิจแรกเลยของเราก็คือ ในใจอะ อยากจะได้หมู แต่ว่าโอ๊ยตรงนี้เป็นโซนขายเสื้อผ้า สำหรับผู้ใหญ่นิดนึงโอเค ตอนนี้เป็นกระเทียมไม่ค่อยจะแบ่งโซนสักเท่าไหร่ <laughs> เราจะไปกันต่อ โอเค เราจะตามล่าหาหมูสดกันนะคะไปแช่ตู้ไว้ทำอาหาร ตรงนี้จะเป็น โซนสำหรับวัตถุดิบที่ใช้ในการทำอาหาร ปกติแล้วถ้ามาเช้ากว่านี้ประมาณ6 โมง ตรงนี้คนจะเยอะมากเลยฮะเดินเบียดกัน อาจจะต้องแบบ ต่อคิวซื้อของสักนิดนึง ตอนนี้ก็คนเริ่มเบาบางลง ประปรายนะคะ จะมีพวกผักมีพวก ของหวานมีเนื้อไก่ตรงนี้มีเนื้อไก่ขายด้วย โอ้ แต่ว่าไม่มีเนื้อหมูแฮะ ตรงนี้เป็นผักสด ผักสดอีกแล้วนะคะ โอ้ข้างหน้าเหมือนจะเป็นเขียงหมูนะ ใช่ไหม ทำไมทุกคนมองเรา ทำไม โอ้แต่งตัวชิลไปเหรอ <laughs> ฉันแต่งตัวชิลไปหรือเปล่า โอ้นี่ไงตรงนี้จะเป็น แถว ขายหมูเรียงกันเลยนะคะแต่ว่า อุ๊ยเรามาสะดุดสิ่งนี้ นั่นก็คือศาล ฉันมากี่รอบฉันไม่เคยได้สังเกตเลยว่าตรงนี้มีศาลด้วย ตรงนี้คือศาลพรหมประกาศสิทธิ์เจ้าพ่อพระอินทร์นะคะ ไม่แน่ใจข้อมูลเท่าไหร่ยังไงก็นะ เราเจอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้ว แล้วก็ขอแวะ ไหว้สักนิดหน่อย ขอพร โอเคณ จุดนี้ท้องฟ้าก็คือ เหมือนฝนจะตกเลย แต่ว่าไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการขอพรของเราอย่างแต่อย่างใด <laughs> สู้ๆค่ะ
เธอ
ไปต่อกันจ้า
ฉันตามหาหมู เนื้อหมูสดแต่ว่า ฉันไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหน เออ น่าจะเตลิดมาแล้วนะ แต่ตรงนี้ดูเหมือน ไม่มีอะไร จ้า
เดินมาจนถึง ถนนตรงซอยหลักอีกซอยหนึ่งนะคะของตลาด รู้สึกว่าตรงนี้คนจะคลึกครื้นอยู่เลย ทั้งที่เป็นเวลาสายแล้ว แถวนี้จะมีอาหารเป็นพวกเนื้อสัตว์เนื้อสดตรงนี้มีซีฟู้ดด้วยนะ มีกุ้ง มีปลาหมึก มีเกี่ยวกับพวกอาหารทะเล สดๆอยู่ แล้วก็มีมอเตอร์ไซค์เยอะด้วย <laughs> คือสามารถขับมอเตอร์ไซค์ผ่านได้เลยถ้าไม่ชนคนนะคะ ตอนนี้มีลูกชิ้น ของเบลเลอร์เบล่าเลย นี่ในที่สุดเราเจอเนื้อหมูแล้ว
คนเราเจอหมูแล้ว นี่ เราจะเอาหมูนะ เราสั่งหมูมากิโลนึง เอานี้โลนึงค่ะ
หลังจากเลือกหมูอยู่พักนึงเราเลือกได้ บอกป้าไปว่าเอาค่า1 กิโล ป้าจับใส่ถุงให้เสียทรัพย์ไป70 บาทจ้า
ได้หมู เย้ได้หมูมาแล้วกิโลนึง70 บาท
แวบซื้อหมูแป๊บเดียวหันหลังกลับมาอีกที รถเข้ามากันเยอะมาก คนเดินกันให้ควักเลย โอเค ตัดสินใจที่จะ ออกจากตลาดแล้วนะคะ เพราะว่าเราได้เนื้อหมูแล้ว โอเค ณจุดนี้เดินเบียดกันไม่ไหวเลยนะคะอู้ตายแล้ว ฉันไปถ่ายดูเขาจะว่าฉันหรือเปล่า ในใจฉันคิดแบบโอ้จะว่าฉันหรือเปล่าอ๋อเปล่าเลยจ้า say hi อยากเข้ากล้องด้วย โอเค say hi ไปหนึ่งกลุ่มค่ะ เดินมาจนถึงปากทางเข้าตลาดจะมีร้านขนมจีนนะคะ แล้วก็ร้านของหวานสามารถนั่งรับประทานที่ร้านได้เลย อร่อยมากเคยลองแล้ว มาถึงต้องแวะมาทานนะคะ และนี่ ร้านที่เราอยากเข้ามากที่สุด ห้างทอง <laughs> ใช่ค่ะ แต่เราไม่ได้เข้ามัน สถานีต่อไปนะคะ เราจะตามล่าหามะเขือให้คุณหญิงแม่ค่ะ
ตรงถนนข้างนอกแล้ว ขอบคุณค่ะ
คุณหญิงแม่อยากได้เมล็ดพันธุ์มะเขือไปปลูก แต่ว่า ฉันเหมือนจะเห็นแวบๆตอนเดินมานะ คิดว่าจะอยู่ข้างหน้า เราเลือกได้แล้วนะคะ ได้เป็นมะเขือ2ถุงคะน้า แล้วก็ผักชีกลับไปฝากแม่ ค่าเสียหายหมดไป 48 บาทจ้า
ได้มาแล้วสองอย่างหมูกับมะเขือของแม่ต่อไปเป็นของยายนะ ยายอยากได้ก๊อกน้ำ ไปเปลี่ยนใหม่ แล้วก็ถามเขาแล้วต้องไปซื้อที่ร้านเรืองสุขก่อสร้างแต่ว่าหาร้านไม่เจอ ร้านอยู่ตรงไหนก่อน
จากตอนแรกนะคะ ตั้งใจว่าจะพาทัวร์ตลาดเพื่อหาของกินนะคะ สรุปคือในตลาดมีแต่ของสด ตอนนี้กลายมาเป็นภารกิจตามหาก๊อกน้ำให้คุณยายแทนแล้วนะคะ ซึ่ง นะ ดู
ร้านปิด เรืองสุขก่อสร้าง ร้านปิด โอเค เราหาร้านใหม่ คิดว่าคงได้ ร้านปิดนะคะยาย คุณจะอดได้ก๊อกน้ำใหม่เพราะว่าร้านปิด
และ แล้วเราก็ต้องข้ามถนนกลับไปอีกฝั่งอีกแล้วนะคะ เราก็เดินข้ามแบบชิลๆเลย เพราะว่ารถไม่เยอะเลยค่ะ แต่ก็ต้องระแวงนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวนะอุบัติเหตุ โอเค มองหาร้านกันต่อไปจ้า พอข้ามถนนมาแล้วก็เพิ่งนึกได้ว่า เอ้ย มีร้านหนึ่งที่เราชอบเข้ามาก เป็นร้านที่แบบราคาสามารถจับต้องได้นะคะ นั่นก็คือ ร้านแหนะคะ ไม่ใช่ ถ้าใครอยากตกปลาได้เยอะก็แวะซื้อร้านแหได้นะคะ
Twenty Shop ชอบร้านนี้มาก ค่ะ ข้างหน้าก็จะมี เลยชุด เด็กๆ ชุดเด็กๆ100 บาท ตัวนะคะ
ม่วนแจวมากนะคะ ไม่สามารถได้ยินเสียงของดิฉันเลย ฉันเลยอยากจะบอกว่าโซนนี้เป็นโซนที่มาแล้วชนะแวะบ่อยมาก นั่นคือโซนแต่งตัวนะคะ มีพวกยางมัดผม มีพวก ของอะไรของผู้หญิงกุ๊กกิ๊กก๊อกแก๊กนะคะ และนี่นะคะ เจ้าตัวการเปิดเสียงม่วนแจวนะคะ เสียงดังกังวานสุดๆไปเลย คนเยอะรอคิวนิดนึง สิ่งที่เราตามหานั่นก็คือก๊อกน้ำของยายนะคะ ของ คิดว่าน่าจะอยู่ในโซนแผนกช่างนะ และทุกอย่างในเนี้ย 20 บาททุกคน ทั้งหมดเนี้ย 20 บาทเยี่ยมเลย
ออกมาแล้วนะคะ สรุปคือไม่ได้อะไร ไม่มีอะไรที่เราอยากซื้อแล้วก็ดึงดูดใจเรามากพอ เพราะฉะนั้นสถานีต่อไปไปตามล่าหากอขยายต่อ ว่าจะเจอไหม
เดินหน้าต่อไปนะคะ
แถวนี้
จะเป็นแผงร้านแผงรองเท้า ร้านแผงกระเป๋า ของเครื่องใช้สำหรับ คนที่มาจากตัวนอกเมืองนะคะ เข้ามาปุ๊บก็จะเห็นได้ง่ายมาก แล้วมีร้านหนึ่งที่เราชอบมาก นี่ ร้านรองเท้า คู่ละ 59 บาทเองทุกคน นี่เราซื้อร้านนี้ประจำเลย เพราะว่า ราคาถูกแล้วก็อยู่นานมาก ซึ่งเราชอบซื้อรองเท้าเก็บไว้ที่บ้านไม่รู้เป็นอะไรนะคะ และระหว่างที่เลือกอยู่นั้น นี่เราได้คู่นี้สีน้ำตาล แล้วมีคุณป้าท่านหนึ่งบอกว่า อุ้ยเราซื้อ2คู่ไหม ถ้าเราซื้อ2คู่เราจะจ่ายแค่100บาท สรุปเอาจ้า ได้มา1คู่ค่าเสียหายไป50บาท อ้าวลืมเลยว่าต้องหาก๊อกน้ำให้คุณยาย
คุณคิดว่าเจอแล้วนะ
ในใจคิดว่าฉันมาถูกร้านแล้ว
บอกค่ะ
เพราะว่าหน้าร้านมีสายยาง
เข้าไปดูกัน
แปลว่าจะต้องมีอุปกรณ์เกี่ยวกับก๊อกน้ำ สรุปคือร้านดีขายอุปกรณ์เกี่ยวกับ การประปาทุกคน <laughs> เข้าไปก็จะมีพนักงานเดินมาถามว่าต้องการอะไรคะ เราก็บอกไปว่าเราต้องการก๊อก แล้วเราก็เมาส์มอยกับพี่แคชเชียร์รอสรุปเราได้สิ่งนี้มาแล้ว สิ่งที่เราต้องการ หลังจากเราสอบถามราคานะคะ
140 บาทโอเคเอาอันนี้
โอเคราคาแรงเอาเรื่องอยู่ แต่ได้มาแล้ว ค่าเสียหาย 140 บาท
นี่ ได้มาแล้วก๊อกน้ำของยายนะคะ mission วันนี้ complete แล้วได้ทุกอย่างยกเว้นของกินของตัวเองที่ตั้งใจตั้งแต่แรก
สุดท้ายนี้นะคะ เราจะมาแวะกันที่ร้านนี้ สิ่งที่ตู้เย็นไม่สามารถขาดได้จริงๆ นั่นก็คือไข่ ฉันมายืนเลือกอยู่สักพักในที่สุด ฉันก็ตัดสินใจเลือก
เอาเบอร์2แผงหนึ่งค่ะ เอ้ยเป็นลูกค้าเหมือนกันหรือเปล่า ลูกค้า ขอโทษค่ะ
และใช่ค่ะ ฉันสั่งไข่กับลูกค้าที่มายืนซื้อไข่เหมือนกัน เฮ้อ จะบ้า หัวจะปวด และใช่ค่ะ อีกเช่นเคย ฉันขับรถกลับบ้านอย่างสบายใจเลย โดยลืมนึกไปว่าฉันมาเพื่อซื้อของกิน สรุปฉันได้ไข่เต่า และก็กล้วยทอดกลับไปกิน ฮ่าฮ่า อะไรกันเนี่ย
โอเค เรากลับมาถึงบ้านเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เช็คของทั้งหมดที่เราซื้อมา จะบอกว่าสนุกดีตอนเช้า ปกติไม่ได้เป็นคนตื่นเช้าขนาดนี้ นะแต่ก็ไม่ได้เช้ามากขนาดนั้น สรุปก็คืออย่าลืมแวะไปเดินเล่นตลาดกันนะจ๊ะแม่ค้า friendly มาก แล้วก็ได้ส่วนลดเยอะด้วย ก่อนจะจบคลิปนี้อย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตาม กด subscribe กดอะไรก็ไม่รู้ว่าอยู่ข้างล่างเนี่ย กดให้หน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย